สวัสดีครับ Is my life is my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้ก็คือเราก็จะมอง สุขภาพโดยส่วนรวมของเราไม่ว่าจะหญิงหรือชาย เราจะใช้สมุนไพรที่มีหัวลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือกิ้งกลางดง แก้อาการ ปวดเข่าปวดขาและก็เป็นตะคริว เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ใช้อย่างไร เดี๋ยวโจมาแจกกันนะครับ มาแจ้งกันว่า สมุนไพรชนิดนี้ บำบัด เกี่ยวกับโรคปวดเข่าปวดขา แม้แต่ตะคริวช่างอาจนักแลเลยครับ
วันนี้เป็นการเสนอแนะเกี่ยวกับในการใช้สมุนไพรกิ้งกลางดง แก้บำบัดโรคปวดเข่าปวดขาแล้วก็เป็นตะคริวเรามาทราบกันเลยนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้สมุนไพรกิ้งกลางดงที่อยู่ในป่า มาทำให้เป็นประโยชน์แก้อาการปวดขาปวดเข่าตะคริว โบราณมีการใช้กลิ้งกลางดงเป็นที่น่าสนใจมากนะท่านผู้ชมก็คือใช้แก้อาการปวดขาปวดเข่าแล้วก็เป็นตะคริว นำหัวกิ้งกลางดง มาฝานแล้วก็ต้มอาบนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการใช้ก็คือเอาสักประมาณ 2-3 หัวมาฝานแล้วก็ต้มอาบ แต่ก่อนอาบนะครับต้องเอาน้ำที่ต้มนะครับมาตักดื่มกินสักประมาณ1ถ้วยกาแฟ นี่ก็คือเป็นในการรักษาทั้งต้มอาบแล้วก็กิน เป็นการรักษาภายในและก็ภายนอก ได้อย่างชะงัดนักแลซึ่งเป็นตำรับสมุนไพรโบราณจริงๆสำหรับในการแก้อาการปวดขาปวดเข่าแล้วก็เป็นตะคริวโบราณใช้กันมาเนิ่นนาน สำหรับสมุนไพรนี้นะครับ จริงๆแล้วสมุนไพร แก้อาการปวดขาปวดเข่าปวดตะคริวของกลิ้งกลางดงน่ะมันจะมีสรรพคุณที่มากมายกว่านี้นะครับและเป็นสมุนไพรยาอายุวัฒนะได้ด้วยนะครับนี่แหละก็เป็นอะไรที่สำคัญมากนี่ก็คือหัวของ สมุนไพรกิ้งกลางดงผมก็เลยปาดให้ดูนะครับว่าสีผิวเขาเป็นอย่างไร ในการที่เรามาทำความรู้จักและก็เสนอแนะแก้ปวดเข่าปวดขาตะคริวได้อย่างชะงัดนักแลสิบอกให้
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายา10 เท่าแข็งแกร่งกว่ายา2 เท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชู2 นิ้วได้เลยฟอร์วินชู2 นิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งาน2 ปีแนะนำจากช่องโจฮักนัสสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน